สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สายไหมจะมาทำ ลาบปลาแซลมอนนะลาบท้องปลาแซลมอนนะคะ ที่เราต้องใช้ท้องปลาเพราะว่าท้องปลาเขาจะไม่แห้งเขาจะมีน้ำมัน แล้วเวลาทานแล้วแบบแบบ จับดีมีไขมันดีต่อร่างกายนะคะ เวลาทำลาบแล้วจะไม่แห้งเกินจะอร่อยค่ะวันนี้เนาะเออท้องปลาแซลมอนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลวกโดยใส่เครื่องเทศตัวนี้นะคะ มันจะไม่เหม็นคาวนะคะปรุงนะคะเราเราจะเราจะคั่วข้าวคั่วเองนะคะ ใส่เครื่องเทศด้วยนะคะ แล้วเราก็ปั่นปั่นมาอย่างนี้แล้วนะคะไว้ใส่มันจะหอมและจะไม่คาว แล้วก็มีอันนี้เครื่องเครื่องเทศสมุนไพรที่เคยมีอยู่คลิปที่เคยบอกแล้วนะคะ ว่าใช้อะไรมั่งนะคะ พอคั่วเสร็จคั่วเสร็จให้หอมแล้วเราก็จะ ปั่นนะคะมาเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็มีพริกค่ะ พริกนี่ก็พริกแห้ง จินดาแห้งคั่วแล้วก็บดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีหอมแดงนะคะซอยเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีใบผักที่จะใส่นะคะ มีต้นหอม มีผักชีฝรั่ง แล้วก็ ใบสะระแหน่นะคะ และหอมค่ะ แล้วก็มีเครื่องปรุงนี้นะคะเรื่องมีน้ำปลานะคะ แล้วก็มีเราเราจะทานคู่กับผักที่ผักสดนะคะ ผักอันนี้เราก็ปลูกเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันได้แล้วนะคะ ให้เดือดนะคะ แล้วเราก็ใส่เครื่องเทศนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ที่เราทำไมต้องใส่คะเพื่อดับดับคาวท้องปลาแซลมอนนะคะ ท้องปลาแซลมอนนี้เขาจะไม่นิยมทานดิบนะคะ เพราะเราต้องมาลวกหน่อยนะคะ เพราะเขาจะคาว นับเริ่มนับ step เดิมเราหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคขึ้นได้เลยค่ะ แล้วก็ขึ้นได้เลยค่ะ ไม่ต้องสุกมากเกินนะคะ เดี๋ยวเราตักเสร็จแล้วเราไปทำการลาบกันได้แล้วนะคะ เราจะปรุงน้ำก่อนค่อยใส่ปลานะคะ เพราะปลาเดี๋ยวมันจะเละนะคะ ใส่ใส่หอมไปเลยนะคะ ให้หมดเลยนะคะ พริกค่ะ ใส่ไม่ต้องยั้งเลยนะคะ หมดเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วย เราจะตัดน้ำตาลนิดนะ ที่ทำกับข้าวส่วนมากเราใส่น้ำตาลนิดเพราะอะไรคะ เพราะว่าเรา จะไม่ใส่ผงนัวหรือผงชูรสนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็น้ำปลานะคะ เราต้องการให้มันเค็มน้อยกว่าเปรี้ยวเราก็วัดกันนะคะ อันนี้ความเค็มประมาณแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราก็วัดให้มันเต็มนี้นะคะ เราต้องการเปรี้ยวฝ่าฝ่าเค็มเราก็ใส่มะนาวให้เยอะ พอเค็มใส่ให้เต็มพอพีค่ะ โอเค เทไปเลยค่ะ เนื้อปลานะคะ เนื้อปลาเมื่อกี้นะคะ เราใส่ไปเลยนะคะ
คนเขาอย่าให้ต้องเบาๆหน่อยนะคะ แล้วก็ เครื่องเทศค่ะ เครื่องเทศที่เราคั่วนะคะ เราแบ่งใส่ไปได้นะคะ เพราะว่าของเราไม่ปลาเราไม่ค่อยเยอะค่ะ เครื่องเทศนี่จะหอมมากค่ะ มีอยู่คลิปหนึ่งจะบอกวิธีการทำให้แล้วนะคะ ว่าใช้คั่วอะไรบ้างนะคะ ก็ข้าวคั่วนี่เราก็คั่วเองนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ
คั่วค่ะ ใส่ข้าวคั่วไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ ใบผักค่ะ ต้นหอมนะคะ ผักชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อยค่ะ ที่เราเรียกกันนะคะ แล้วก็ ตามด้วยใบสะระแหน่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้แต่งหน้านิดหน่อยนะคะ ใส่ไปส่วนเดียวนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันได้แล้วนะคะ เราก็ทำการตักกันได้แล้วนะคะ ตักตักใส่จานนะคะ หอมมากเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ หอมข้าวคั่วเครื่องเทศที่เราคั่วนะคะ เดี๋ยวจัดจานเสร็จแล้วเรามาดูนะคะ ว่าหน้าตาของเขาจะน่าทานสักแค่ไหนนะคะ ค่ะ วันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ ลาบท้องปลาแซลมอนของเรานะคะ พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ถ้าหน้าตาน่าทานนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกดแชร์กดไลค์และจะอย่าลืมกดซับตะไคร้และกดติดตามสายไหมไฮโซด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ หาความรู้ใหม่ๆ มาทำคลิปมอบให้เพื่อนๆ เพื่อจะได้เป็นแนวทางการทำมาค้าขายของเพื่อนๆได้นะคะ ขอบคุณค่ะ